รักชาติ รักถิ่น รักในวิญญาณของไทย ยังสืบสาน ยังให้เห็นความเป็นไทย
การเสียดินแดนในสมัยต้นรัตนโกสินทร์
ทุกข์ยากปากเหนืดเนื้ออยู่ในโรงงาน สร้างฐานไทยไม่ท้อทน คนไทยพลาดหยาดเหงื่อไหลในแดนดินดน ต้องดิ้นรนทนลำบากเลี้ยงคนไทย รักชาติ รักถิ่น รักในวิญญาณของไทย ยังสืบสาน ยังให้เห็นความเป็นไทย รักชาติ รักถิ่น ทรัพย์ในดินเป็นของไทย จงร่วมใจสร้างชาติไทยให้ยิ่งยง เราทุกคนเปี่ยมความหวังพลังประชา สร้างสรรค์มาให้ทุกคน เรารักชาติต้องร่วมรักพลังปวงชน ค่าของคนคือทำงานสรรสร้างไทย
ชาติ รักถิ่น รักในวิญญาณของไทย จงร่วมใจสร้างชาติไทยให้ยืนยง รักชาติ รักถิ่น รักในวิญญาณของไทย จงร่วมใจสร้างชาติไทยให้ยืนยง
งานแสนหนักไม่ยากแม้เรารวมใจกัน สร้างสรรค์ไทยสู่สากล เรารักชาติร่วมรักษารักประชาชน อยู่ด้วยตนเป็นตัวตนของคนไทย รักชาติ รักถิ่น รักในวิญญาณของไทย ยังสืบสาน ยังให้เห็นความเป็นไทย รักชาติ รักถิ่น ทรัพย์ในดินเป็นของไทย จงร่วมใจสร้างชาติไทยให้ยืนยง รักชาติ รักถิ่น รักในวิญญาณของไทย ยังสืบสาน ยังให้เห็นความเป็นไทย รักชาติ รักถิ่น ทรัพย์ในดินเป็นของไทย จงร่วมใจสร้างชาติไทยให้ยืนยง
นับเป็นบทเรียนของคนไทยทุกคนที่ต้องศึกษาและจดจำ แม้ว่าในปัจจุบันการรุกรานเพื่อสร้างอิทธิพลของชาติมหาอำนาจ อาจจะมาในรูปแบบต่างๆ ก็ตาม การแก้ไขปัญหาตามแนวทางสันติวิธี สามารถแก้ไขปัญหาของชาติได้จริง มวลชนทุกหมู่เหล่า และเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกฝ่าย จะต้องรวมกันเป็นหนึ่ง ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน และร่วมสร้างพลังแผ่นดิน ภายใต้ยุทธศาสตร์พระราชทาน รู้รัก สามัคคี เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายเป็นราชสักการะแด่สถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสถาบันสูงสุดที่ปวงชนชาวไทยรักเทิดทูนตลอดกาล